สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ ยังคงแนะนำให้เก็งกำไรระยะสั้นๆ ราคายังคงผันผวนในกรอบตามแรง rebound ภาพรวมยังอยู่ในช่วงการปรับฐาน นักลงทุนแนะนำบริหารพอร์ตให้สมดุลกับทิศทาง กับการแกว่งตัวของราคา เน้นทำกำไรระยะสั้นๆ หาจังหวะเข้าตามบริเวณแนวต้าน สำหรับวันนี้นะคะ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,920 เหรียญ แนวรับจะอยู่ที่ 1,880 เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นหลังจากแรงซื้อเข้าของกองทุนทองคำ SPDR ซื้อทองเข้าเพิ่มในวันทำการแรกของเดือนตุลาคมกว่า 7.3 ตัน ปัจจุบันเพิ่มการถือครองทองคำมาที่ 1,276.19 ตัน ซึ่งเป็นระดับสูงสุดใหม่ของปี และเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่ 25 กุมภาพันธ์ 2013 ขณะที่ตลาดคาดว่าการกระตุ้นทางเศรษฐกิจจากไวรัสโคโรนาประมาณอีก 1.5 ล้านล้านเหรียญซึ่งอยู่ระหว่างการเจรจาในรัฐสภา ด้านข่าวตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆ ดูจะไม่สร้างผลกระทบต่อค่าเงินดอลลาร์เท่าไหร่นัก จะเห็นได้ว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจออกมาดีขึ้นเล็กน้อย สำหรับตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญในวันนี้ได้แก่ Non-Farm Employment Change Employment Rate ที่คาดว่าจะออกมาลดลง ผลการดีเบตระหว่างทรัมป์กับไบเดนไม่สร้างความเปลี่ยนแปลงในตลาดใดๆ ภาพรวมตลาดยังคงหวังมาตรการใหม่ๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่า และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ